บนโซเชียลแชร์คลิปพร้อมคำเตือนให้ระวังหมูสามชั้นปลอม โดยเป็นคลิปกระบวนการผลิตหมูสามชั้นแผ่นใหญ่ก่อนจะตัดออกเป็นแผ่นเหมือนเบคอน หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากคลิปที่แชร์กันและพบว่า จริงๆแล้วคลิปดังกล่าวไม่ใช่การผลิตหมูสามชั้นปลอมครับ แต่เป็นคลิปกระบวนการผลิตเยลลี่ที่ทำเลียนแบบรูปหมูสามชั้น แล้วเรารู้ได้อย่างไร ต่อไปนี้คือขั้นตอนการตรวจสอบข้อเท็จจริง เบื้องหลังการสืบหาต้นตอเรื่องนี้ไม่ยากครับ และคุณผู้ชมทุกท่านก็ทำได้ เริ่มจากตั้งคำถามกับคลิปนี้ว่าเป็นการผลิตหมูสามชั้นปลอมหรือผลิตอะไรกันแน่ และมีเบาะแสอะไรให้เราเห็นในคลิปนี้บ้าง เมื่อไล่ดูกันไปเรื่อยๆตั้งแต่ต้นก็จะพบว่าเป็นกรรมวิธีการผลิตที่ดูน่าสงสัยว่าเป็นอะไร ตั้งแต่การเทส่วนผสมลงในถาด รอจนแข็งตัว ได้เป็นแผ่นหนาๆ แล้วเข้าเครื่องตัดฝานเป็นแผ่นเหมือนเบคอน แล้วก็จับวางใส่ถาด ใส่ถุงพลาสติก เมื่อดูมาถึงตรงนี้ประมาณ สองนาทียี่สิบหก วินาที เราได้พบกับเบาะแสสำคัญที่นำไปสืบค้นต่อได้ เพราะมีลักษณะเป็นเหมือนฉลากที่มีตัวอักษรครับ เราได้นำภาพนี้ไปค้นหาแบบย้อนกลับด้วยภาพบนเว็บไซต์ไป่ตู้ แม้ไม่เจอภาพที่เหมือนกันเป๊ะๆ แต่ได้ผลการค้นหาที่น่าสนใจครับ เราได้พบผลิตภัณฑ์ที่หน้าตาคล้ายกัน และมีฉลากที่อ่านได้ชัดกว่าด้วย เมื่อกดเข้าไปดูฉลากแบบชัดๆ มีฉลากเขียนเป็นภาษาเกาหลี และภาษาอังกฤษที่บอกว่า Pork Belly Jelly ซึ่งคำสำคัญตรงนี้ก็คือ Jelly ซึ่งก็หมายถึงขนมเยลลี่นั่นเองครับ เมื่อนำชื่อผลิตภัณฑ์นี้ไปค้นหาก็พบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ขนมเยลลี่ที่มีการรีวิวอย่างกว้างขวางบนโซเชียล โดยเฉพาะในเกาหลีใต้ อย่างเช่นคลิปนี้ซื้อมารีวิวให้ดูเลยครับ
한 번쯤 생삼겹을 뜯어먹으면 무슨 맛일까 궁금하긴 했는데.
โดยหยิบออกมารีวิวให้ดูเป็นแผ่นๆ
음.
เมื่อดูใกล้ๆก็มีลักษณะเหมือนเยลลี่จริงๆนั่นแหละครับ
음. 음. 요 하얀 부분은 크림 맛 아니다. 요구르트 맛인 것 같고.
นอกจากนั้นเมื่อค้นหาวิดีโอเพิ่มเติมจึงได้พบกับวิดีโอต้นฉบับของคลิปที่นำมาแชร์กัน คลิปต้นฉบับอยู่บน YouTube ครับ เป็นคลิปวิดีโอเยี่ยมชมโรงงานผลิตอาหารในช่อง Cooking K Food ซึ่งเผยแพร่คลิปดังกล่าวเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อตรวจสอบรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ดังกล่าว พบว่าเป็นอาหารที่ผลิตในเกาหลีใต้ ซึ่งได้รับอนุญาตให้วางจำหน่ายในร้านสะดวกซื้อ จี เอส ยี่สิบห้า และในท้องตลาดที่เกาหลีใต้ครับ โดยบนฉลากก็ระบุส่วนประกอบอาหาร เช่น น้ำตาล น้ำเชื่อมกลูโคส และมีการแต่งกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วย ดังนั้นเมื่อรวบรวมหลักฐานมาจนถึงตรงนี้ ก็สรุปได้ว่าคลิปและข้อความที่แชร์กันว่าเป็นคลิปการผลิตหมูสามชั้นปลอมนี้ จึงไม่ใช่เรื่องจริงครับ ไม่ควรแชร์ต่อเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะเป็นข้อมูลเท็จและสร้างความตื่นตระหนก จริงๆ แล้วสิ่งที่เห็นในคลิปเป็นขนมเยลลี่นั่นเอง อาหารปลอมเป็นอีกหนึ่งเรื่องเท็จที่แชร์วนกันมามากมายหลายชนิด ซึ่งชัวร์ก่อนแชร์มี playlist พิเศษเฉพาะเจาะจงในเรื่องนี้ อย่าลืมไปติดตามชมใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์กันนะครับ ชาว TikTok อย่าลืมมากดติดตามเพื่อรับชมคลิปสั้นหลากหลายในช่อง TikTok ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ สืบให้รู้ ดูให้จริง ไม่ทิ้งคำถาม ก่อนนำออกแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม